Radio contact with the outside.
เอาละครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKLiST S วัน กันอีกเช่นเคยนะครับ โดยในวันนี้เราอยู่กันในเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์และอยู่ในกิจกรรมออกเดินทางจิงเกอร์ช่วยเหลือครับ กิจกรรมตัวนี้นะครับผมก็ตามที่ทุกคนได้เห็นเลย มันคือกิจกรรมปลดลิมิตเลเวลนั่นเองครับ ซึ่งกิจกรรมตัวนี้จะอยู่ถึง หนึ่งร้อยสิบสอง วันตีๆแล้วก็คือเกือบ สี่ เดือนเลยนะครับผมซึ่งไม่ได้คำนวณวันนะเอาเป็นว่ามันอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสอง วัน ซึ่งเจ้าตัวกิจกรรมตัวนี้มันจะอยู่กับเรายาวๆเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ากิจกรรมตัวนี้เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับแต่ก่อนอื่นนะสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมราคาถูกกว่าการเติมเองผมขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay เลยครับโดยเพียง search เข้าไปใน Facebook ว่า P O W E R P A Y หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับและยังสามารถแอดไลน์ PowerPay ก็ได้นะหากใครสนใจที่อยากจะเติมเกมในราคาถูกกว่าการเติมเองเนี่ยต้องที่ร้านเติมเกม PowerPay เลยครับและสำหรับใครที่เติมกับร้าน PowerPay แล้วนะในหน้าชำระสินค้าของร้านเติมเกม PowerPay เนี่ยอย่าลืมกดปุ่มเลือกสนับสนุนสตรีมเมอร์เป็นช่อง BLACKLiST S วัน กันด้วยนะครับเพื่อจะเป็นการสนับสนุนผมอีกช่องทางหนึ่งนั่นเองเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของกิจกรรมกันเลยดีกว่าครับกิจกรรมตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปนะอยู่ถึง หนึ่งร้อยสิบสอง วันครับซึ่งตรงนี้นะครับผมก็เป็นรูปแบบแบบเดิมเลยนั่นก็คือเราใช้ stamina ตามกำหนดและเราเนี่ยก็จะได้ของครับซึ่งในรอบนี้เนี่ยก็มาเป็นรูปแบบใหม่นะก็เป็นการ์ดใหม่ๆซึ่งเขาโครงเนี่ยอาจจะเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่ามีเปลี่ยนของนู่นนี่นั่นนะครับผมแล้วก็มีอะไรเพิ่มมาเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีการใช้ stamina ครบนะอันนี้ก็เหมือนเดิมเลยครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะเอาไปลงทางด้านของกิจกรรมได้เนาะเอาไปตีวงแหวนอะไรอย่างเงี้ยโดยตรงนี้นะครับผมไม่ได้มีอะไรมากแต่สิ่งที่มันเพิ่มมานะครับผมจากเดิมก็คือการ์ดตัวนี้เลยครับจะมีอยู่ประมาณสี่ประเภทนะครับผมก็จะเป็นอย่างแรกเลยก็คือกลองทะเลเดือดนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันกองทะเลเดือดคืออะไรสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือป่าสิงโตของคุณเนี่ยจะสามารถกลับมาใช้ได้หนึ่งครั้งนั่นเองครับผมอ่าเอาง่ายๆว่ามันเป็นบัตร reset ด่านซึ่งป่าสิงโตคืออะไรป่าสิงโตก็คือวงแหวนที่ห้าวงแหวนที่หกนั่นแหละถ้าเกิดว่าเราใช้สิทธิ์หมดแล้วเราไปกดสิทธิ์ตัวนี้ปุ๊บมันก็จะเพิ่มมาหนึ่งสิทธิ์ทันทีครับอ่าจะเป็นประมาณนี้แต่นะครับผมมันมีระยะเวลาจำกัดครับนั่นก็คืออยู่ได้เพียงแค่เจ็ดวันหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะมันจะมีเวลาบอกอยู่นะครับผมสำหรับใครที่ได้บัตรแล้วคนก็ไปดูในกระเป๋านะครับผมมันจะมีเวลาบอกว่ามันจะหมดอายุตอนไหนทุกคนก็สามารถไปดูได้ครับตัวนี้ก็จะเป็นบัตรอ่า reset วงแหวนห้าวงแหวนหกนะครับแล้วก็ต่อไปครับผมคทาแห่งท้องทะเลครับตรงนี้ก็เป็นบัตร reset เหมือนกันแต่รอบนี้นะครับผมจะเป็นการ reset สำหรับการประกาศจับนั่นเองครับก็คือตีกระดูกนั่นแหละถ้าเกิดว่าเรากด reset ปุ๊บเราจะได้เพิ่มมาอีกหนึ่งสิทธิ์นะครับผมแล้วก็ต่อไปครับชิ้นที่สามแตรแสงอรุณครับบัตรตัวนี้เนี่ยจะเป็นการ reset อ่าวฉลามวาฬนั่นเองครับแล้วก็อย่างสุดท้ายครับสายกำหนดทะเลในส่วนตรงนี้ครับผมจะเป็นการ reset รังอสูรนั่นเองครับโอเคจะเป็นประมาณนี้ครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสิ่งที่เพิ่มมาจากทางด้านของเลเวลปลดลิมิตหกสิบเก้าใช่ไหมอืมมันเหมือนเดิมทุกอย่างเลยแต่ว่ารอบนี้เนี่ยมีบัตรพวกนี้เพิ่มขึ้นมาครับแล้วก็ตรงนี้ทุกคนอาจจะสังเกตว่าเฮ้ยไม่เห็นได้ตั๋วแล้วที่จริงมันมีตั๋วนะครับเรามาดูกันที่ใช้ stamina เก้าร้อยหกสิบนะครับผมนี่เราจะได้บัตรอยู่ที่สองใบนะครับผมแล้วก็ได้ตั๋วหนึ่งตัวด้วยนะครับผมก็ยังเหมือนเดิมนะแล้วก็แปดร้อยครับเราก็ยังได้ตั๋วนะครับแล้วก็หกร้อยสี่สิบได้ตั๋วครับแล้วก็ต่ำกว่านี้นะครับผมจะไม่ได้ตั๋วแล้วนะเห็นไหมอ่ะจะเริ่มได้ตั้งแต่หกร้ อยสี่สิบอ่าไส้กรอกเท่านั้นนะครับผมจะเป็นประมาณนี้และนี่ก็คืออ่าอย่างแรกเดี๋ยวเราไปใช้ทางด้านของบัตรกันเลยดีกว่าครับโดยในส่วนตรงนี้นะครับผมขออนุญาตแบบว่าไปเอ่อลงป่าสิงโตก่อนตอนนี้ผมยังไม่ได้ลงใช่ไหมเดี๋ยวผมลงให้ดูนะครับผมปึ๊บมาป่าสิงโตแล้วก็กดข้ามไปเลยครับอ่าได้วงแหวน drop มาเฮ้ยอ่าได้วงแหวน ห้าหมื่น ปีด้วยดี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 เออลืมบอกไปอีกอย่างอันนี้ผมได้บอกอย่างว่านั่นก็คือไอ้บัตรตัวนั้นน่ะสามารถ reset ได้นะครับมันจะเพิ่มมาอีกหนึ่งสิทธิ์แต่ไอสิทธิ์ที่เพิ่มมาถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช้คุณสามารถดองได้ไหมไม่สามารถดองได้นะครับมันจะไม่ไปอยู่ในกู้คืนอันนี้จงจำไว้ด้วยเอาล่ะถ้าเกิดว่าเราจะ reset นะครับผมก็มาที่กระเป๋าเลยนะครับผมมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย <laughs> โอเคมันอยู่ตรงนี้ครับอันนี้คาถาใช่ไหมอันนี้ก็คือตีกระดูกนะครับผมอันนี้คืออะไรนะครับผมกลองทะเลเดือดนี่ไงนะครับผมป่าสิงโตอ่ะเดี๋ยวผมใช้ให้ดูนะใช้สักสองสิทธิ์ไปเลยเราก็ตัดกลับมาที่ป่าสิงโตคุณก็จะเห็นได้ว่าผมกดไปสองใบเมื่อกี้ก็ได้มาสองสิทธิ์เพิ่มนี่แหละครับก็คือความสามารถเนาะจะมีด้วยกันนะผมก็สามารถไปอ่านได้เนาะมันจะบอกอยู่ว่ารังอสูรนะครับผมสิทธิ์ประกาศจับป่าสิงโตแล้วก็อ่าวฉลามวาฬนะครับผมอ่าวฉลามวาฬคืออะไรก็อยู่ใกล้ๆรังอสูรนั่นแหละมันอยู่ในแมปเดียวกันโอ้โห ได้บอกว่าไม่ได้นะครับผมเออ reset ไปก็ไม่ได้อะไรเลยโอเคเดี๋ยวเรามาย้ำไอเทมกันอีกรอบหนึ่งนะครับไอเทมที่เป็นรูปกองครับจะเป็นการ reset ป่าสิงโตตรงนี้นะครับผมและก็ไอเทมอย่างที่สองครับที่มันเป็นรูปแต่นะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะก็จะเป็นเพิ่มการสิทธิ์ท้าทายตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็เอามาลงอ่าวฉลามวาฬได้แล้วก็ต่อไปที่มันเป็นรูปธนูนะครับผมก็จะเป็นรังอสูรนั่นเองครับผมแล้วก็ไอเทมอย่างสุดท้ายที่เป็นคาถาก็คือสิทธิ์ในการตีกระดูกนั่นเองครับเอาล่ะนะครับผมรู้เรื่องบัตรแล้วต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันเลยดีกว่าครับอ่าแล้วก็ออกเดินทางไปครับรูปแบบก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับจากปกติตรงนี้จะเป็นดอกไม้ใช่ไหมเวลาเราลงตีพวกสัตว์อะไรอย่างนี้นะครับผมมันก็จะได้ทางด้านของตัวนี้นะครับผมขวดน้ำมาซึ่งขวดน้ำทำอะไรถ้าเกิดว่าเรามีการเก็บครบนะครับผมมันก็จะปลดระดับครับตรงนี้ผมอยู่ในระดับสีม่วงก็คือตีสองดาวได้แล้วถ้าเกิดว่าผมเก็บครบหกสิบนะครับผมต่อไปผมก็จะไปปลดตรงนี้ครับแล้วก็ตีระดับสามดาวได้อะไรประมาณนี้นะครับผมรูปแบบยังคงเหมือนเดิมทุกคนก็ไม่น่าจะงงใช่ไหมแล้วก็สิ่งที่ผมสังเกตได้เนี่ยก็คือรอบนี้นะครับผมจะมีทางด้านของวงแหวนที่เจ็ดให้ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมมีโอกาส drop อยู่นะเออรอบนี้แหละพลังขึ้นแบบกระจูดกระจูดครับวงแหวนที่เจ็ดเนี่ยน่าจะได้กันเยอะนะครับผมอ่ะแล้วก็ยังมีเหมือนเดิมอีกนั่นก็คือในรอบสุดท้ายนะครับผมก่อนที่ทางด้านของแผนที่ต่อไปเนี่ยมันจะปลดครับคุณก็จะมาตีทางด้านของไอสัตว์อสูรตัวนี้ครับตามอันดับอันนี้ก็คือจะเป็นของรางวัลครับผมถ้าเกิดว่าเราตีได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างงี้เนาะก็จะได้ของรางวัลตามนี้ครับแล้วก็ยังมีการแข่งอันดับกันด้วยนะรอบนี้การแข่งอันดับถือว่าดูดีเลยครับของรางวัลอันดับเนี่ยก็คือเพชรนะครับผมแล้วก็กระดูกวิญญาณพวกนี้นะโอเคจะเป็นประมาณนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวเรามากดดูแผนที่กันเลยดีกว่าครับปึ๊บนะครับผมแผนที่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็จะมีถึงบทที่แปดครับอย่าลืมนะว่ามันอยู่ถึงสี่เดือนด้วยกันนะครับผมอันนี้ผมขอตีเป็นสี่เดือนเลยนะเพราะว่ามันใกล้เคียงมากแล้วก็ตรงนี้จะมีพื้นฐานแล้วก็ยากเย็นอีกด้วยนะครับผมซึ่งยากเย็นเนี่ยยังกดไม่ได้ครับเพราะเขายังไม่ปลดล็อกเดี๋ยวเราลองมาดูกันอีกทีเนาะว่ามันปลดล็อกแล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะก็น่าจะเป็นแบบว่ายากขึ้นกว่าเดิมนั่นแหละไม่ได้มีอะไรรูปแบบก็เหมือนเดิม และในส่วนตรงนี้นะครับผมทุกคนเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวเมื่อยนะครับผมเนื่องจากเรากดท้าทายไปปุ๊บเราสามารถเลือกได้เลยนะครับผมว่าเราจะตีแบบว่าลงที่หนึ่งนะครับผมได้กี่รอบอะไรอย่างนี้เนาะมันก็จะมีการ drop ออกมาครับตรงนี้ก็จะช่วยเราปลดไปเรื่อยๆนะไม่ได้มีอะไรนะครับผมแล้วก็ยังจะมีบอสใหญ่ด้วยนะอันนี้ลืมพูดถึงเลยครับอ่าบอสใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับจะมีพื้นฐานยากเย็นแล้วก็กวีนั่นเองครับผมเอาล่ะตอนนี้นะครับผมฝนก็ได้ตกแล้วผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะอันนี้ก็อธิบายไว้หมดแล้วถ้าเกิดว่าเสียงฝนรบกวนนะครับผมขอโทษด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เพราะว่าผมเนี่ยมาอัดช่วงเย็นๆแล้วช่วงเย็นๆเนี่ยฝนมันค่อนข้างตกบ่อยนะครับผมสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอตัวลากันไปก่อนครับ
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง Yes still you're on my way fuck you bitch what you for กูไปสักทีไอ้สักกูว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูจำแต่เพลง